โอ้โห มาโผล่ที่ไหนเนี่ย ฮ่าฮ่าคุ้นๆนะครับด้านนี้ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Mega Plaza สะพานเหล็กนะครับ ก็วันนี้มาเดินเล่นนะ หลังจากวันคริสต์มาสนะครับ ก็มาดูว่าที่สะพานเหล็ก Mega Plaza เนี่ยเขาจะมีของเล่นใหม่อัปเดตอะไรกันบ้างนะ ก็มาเดินเล่นธรรมดาไม่มีอะไรนะ ก็จากบ้านมาก็รถไม่ติดนะ ใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะ เป็นไงบ้าง ไปดูกัน อ๋อ ร้านนี้มีของจีนเยอะเหมือนกันนะครับ ราคาดีด้วยนะ จะว่าไป แต่ตัวมัสเกตสักตัวก็น่าจะดี ตอนนี้เป็นตู้ของร้านอาตงช็อปนะครับ ขายของเล่นที่เป็นอาร์ตทอยเนาะ แล้วก็กล่องสุ่มนะครับ สุ่มของเล่นนะ นี้เผอิญจะบอกว่าตู้เขาสวยดีครับตู้สีขาวนี่จริงๆก็ไม่เลวนะ เออ ทำตู้สีขาวนี่มันสะท้อน เดี๋ยวมาดูตู้หน่อย เขาใส่ไฟด้านหน้า อ๋อนะ ตรงพื้นเขาก็มีไฟด้วยนะ อืม มันก็เลยดูโอเคเลย ลองดูที่ไฟ เออเนี่ยเขามีไฟข้างหน้านะ เออเนี่ยพอจัดออกมาแล้วมัน มันโชว์ของเล่นอันนี้ค่อนข้างโอเคนะผมว่า อืมโคตรสวยโคตรสวย ตอนนี้ก็อยู่ชั้นบนนะครับ ขึ้นมาชั้นบนสุดละ ครับวันนี้คนเยอะเหมือนกันที่สะพานเหล็กนะครับ ก็ เดี๋ยวเรา เจอแล้วเราเล็งไว้สองสามร้านนะครับ ข้างล่างเดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูกันนะครับ ที่ตามหาตอนนี้ จริงหา Perfect Grade ของงานจีนนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ แต่มีร้านข้างล่างมีอยู่ร้านสองร้านมั้งเดี๋ยวลองลงไปดู นะครับ แล้วก็หา เอช จี ตัวที่เป็น Double O นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะอันนี้ของแท้นะ ก็ดูว่าจะเจองานไหนก่อนนะครับ แต่ว่า Master Grade จีนเนี่ยกำลังลังเลอยู่ว่าจะต่อดีไหม อืม ไม่เอาดีกว่า คิดว่าเล่น Perfect Grade จีนไปเลยดีกว่า <laughs> หาหางานไปเล่นต่อปีใหม่นะครับ เดี๋ยวลองไปดูอีกทีนึง ครับผม จริงวันนี้บรรยากาศค่อนข้างดีนะ คนคึกคักดีนะครับ ร้านคนคึกคักมากในชั้นล่าง ตอนนี้อาจจะเป็นชั้นชั้นบนอันนั้น ชั้นกล้องถ่ายรูปนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่เข้ามาเฉพาะด้าน เมื่อก่อนก็มาดูกล้องเยอะบ่อยอยู่เหมือนกัน นะครับนี่ก็มีกล้องเลนส์มือสองให้ดูเยอะเหมือนกันนะครับ ร้านนี้จะเป็นของเล่นเก่าเยอะ อ่าร้านกล้องมือสองเยอะแยะหมดเลย อ่ะนี่ชั้นห้าเนาะเดี๋ยวลงมาดูชั้น ล่างๆกันนะครับ ร้าน Neverland ชั้นสี่นี้ก็ดีนะ เป็นร้านที่ขาย figure เกี่ยวกับพวกเกมแล้วก็หนังนะครับ เป็น figure ที่ราคาไม่แรงมากนะ เนี่ยดูนะ สองพัน พันกว่าบาทอะไรเงี้ยสำหรับคนที่อยากเก็บ mini figure พวกตัวไม่ใหญ่มาก สูงก็ประมาณนี้ ประมาณคืบหนึ่งนะครับ ไม่ได้ใหญ่ตัวไม่ใหญ่มากนะ แต่ว่างานใช้ได้เลยนะครับ ราคาจับต้องได้ คนที่ชอบนี่หนัง The Witcher นี่ก็มีเห็นไหม นะครับนี่แก แก แกรอตอนฉากอาบน้ำนี่เอง <laughs> ตัวนี้ สามพันแปดร้อย นะครับ แกรอ The Witcher เนาะอันนี้ของ Game of Thrones นะครับ อันนี้ Game of Thrones อันนี้ซีรีส์ Joker Suicide Squad ก็มีนะครับ งานสวยงานอันนี้จากหนังเก่าๆเนาะ นี่ Back to the Future เขาก็มีของเล่นนะครับ เห็นไหม พระเอก มีรถ มีรถของ Back to the Future นะ นี่อันนี้ของเกมลิน ใครที่ชอบหนังเรื่องเกมลินก็ได้นะครับตัวนี้ อันนี้หนังผีเจสันฮอลโลวีนสิบสาม โอ้โหเยอะไปหมด Terminator ก็มีนะฮะ Predator เข้ามา อ๋อนี่เป็นไดโอรามานะครับ ไปเล่นกับ figure ได้ โอเค เดี๋ยวไปดูร้านอื่นต่อกัน ครับนี่ อสูรข้างขึ้นนะครับ ตัวใหม่นะครับ ในภาค ล่าสุดนะครับ ตอนล่าสุดตัวตัวข้างล่างนี่ยังไม่ออกเนาะ อันนี้เดี๋ยว รอดูกันโอ้สวยนะครับ figure ตัวนี้สวยมาก นะนี่คุณโทโมโยก็สวย อันนี้อาจจะนึกว่า Doctor Strange นะครับ แต่ว่าเป็นจินเบย์ <laughs> จินเบย์กับ Time Stone ของเขานะครับ <laughs> เป็นการ collab กันระหว่างจินเบย์กับ Doctor Strange นะ ก็เท่ไปอีกแบบนะ อันนี้รันมานะครับ โมเดล กำเนิดรันมานี่เองนี่รันมาพ่อของเขาที่สู้กันบนบ่อนะครับ ก่อนที่รันมาจะตกบ่อแล้วกลายเป็นผู้หญิงเนาะ เขาก็เป็น figure ที่ทำให้ชวนคิดถึงทีเดียว ส่วนโลโก้นี้เห็นก็คงจะรู้เลยนะครับ ว่ามาจากเรื่องอะไรนะครับ Berserk นั่นเองนะครับ เป็นช็อตที่กัส กับ กิฟฟิลนะครับร่วมกันสู้กับนอร์ทโคลาตูซอสเนาะ โอ้อันนี้ตัว figure ใหญ่มาก ไซเบอร์เลอร์เลยโอ้แต่สวยนะครับ สวยมาก มีกัสก่อนที่จะได้พลังด้วยนะ กับกิฟฟิลที่อยู่ด้านหลังนะครับ นี่ก็ขายเป็นแผ่นเพย์หนึ่งแท้นะครับ เกมแท้ทั้งหมดเลยแต่เป็นเกมเก่านะ นี่เกมบอยโหนี่เครื่องนี้นี่ เพย์หนึ่งนะครับ พี เอส วัน มาพร้อมจอด้วย แผ่นไบโอแท้ก็อยู่ข้างหลังด้วยนะครับอันนี้เท่ดีที่สวยมากสวยมาก เป็นเครื่องซูเปอร์แฟมิคอมนะ แล้วก็หลับแท้ มีพร้อมกล่องนะโหงานดีครบเลยสภาพใช้ได้นะครับ นี่อันนี้ข้างของเมกาได อ๋อ นี่ของแฟมิคอมนะครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้นี่แฟมิคอมดราก้อนบอลหนึ่งสองสามครบเลยเว้ย แซดด้วย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นี่เครื่องดิสแดงนะ ของแฟมิคอมนะครับ เครื่องแท้กรอบ มีพร้อมทีวีเก่า มืดตื้อมาเลย โอ้ย ครับตอนนี้ก็กำลังกลับแล้ว ครับก็ ไม่ไม่มีของที่ที่เราอยากได้นะครับ แต่ว่าถามว่าของเยอะไหมก็เยอะแหละเยอะเหมือนปกตินะครับแต่ว่า มันไม่มีตัวที่เราต้องการจริงๆนะก็เลยไม่ได้ไม่ได้ซื้ออะไรกลับมานะครับ ก็สนุกดีนะครับไปเดินดูพวกนี้นานๆดูที <laughs> ก็ไม่นานนะดูเดือนละครั้งเลย <laughs> ก็อยากกลับบ้านละฝนทำท่าจะตกด้วยเนี่ยมืดๆเลย ซึมๆมาละนะครับ อ่าเดี๋ยว ไม่รู้จะทันฝนหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวกลับไปดูบอลตอนนี้อีกครับ ไปแล้ว